ครับ สวัสดีครับ หลายท่านเจอปัญหานะครับ กะลาแตกนะครับผม ก็เราใช้ผ้านะครับ ผ้าเปียกนะครับคลุมไว้ตลอดนะครับ เมื่อมีแสงแดดนะครับผม เพราะว่าแดดมันทำให้กะลาแตก ได้ง่ายมากนะครับ ถึงจะเป็นแดดอ่อนๆมันก็แตกนะครับ แดดตอนเช้าตอนเย็นมันก็แตกนะครับ ก็ปัญหาคือกะลามันร้อนนะครับ วันนี้ก็จะมาแต่งนะครับผมแต่ง ที่เราเขียงไว้นะครับ แต่งมะพร้าวที่เราตัดก้านไว้นะครับ เราจะแต่งโคน ให้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ กาบ นะครับ แต่งกาบออกนะครับ อย่าใช้ผ้าบางนะครับ ในการคลุมกะลานะครับ ใช้ผ้าหนาๆนะครับหนาๆ ถ้าเป็นเสื้อก็เป็นเสื้อตัวหนึ่งเลยครับ ผ้านะครับ ถ้าผ้าบางก็เอาไม่อยู่นะครับ ผ้าบางนะครับ ต้องรดน้ำผ้าเปียกๆนะครับ มาคลุมเลยนะครับ แล้วก็แต่งด้านล่างให้ดูเรียบดีนะครับ แล้วก็เอากาบนี้ออกครับ กาบนี้ก็ เป็นกาบที่เก่าแล้วนะครับ เวลาเราตัดกาบนะครับ อย่าเพิ่งไปตัด ให้มันขาดทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมีดมันจะเลยเข้าหน่อใหม่นะครับ ก็คือเรา หั่นเข้าไปเนี่ยอย่าให้ขาดนะครับ ก็เกือบขาดแต่ว่าอย่าขาดนะครับ ถ้าขาดมันจะเป็นรอยมีดข้างในนะครับ เราก็ทำการผ่าเอานะครับ ผ่ากาบออกเอานะครับ ผ่ากาบออกทีละหน่อยเอานะครับ เพราะว่าการที่เราไปคว้าน แบบเสร็จทีเดียวเนี่ย มีดเลยเข้า หน่อใหม่ ได้แน่นอนนะครับ มันจะเป็นรอยมีดรอยบักเข้าไปนะครับ การหั่นแต่ละทีก็อย่าหั่นขาดทีเดียวนะครับ ค่อยซ้ำอีก นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ทีละหน่อยทีละหน่อยไปนะครับ เรากรีด เยื่อหุ้มนะครับ เพราะว่าเยื่อหุ้มเนี่ยมันก็สร้างมาตลอดนะครับ แล้วก็ใช้ เล็บของเรานี่แหละครับ แต่งเอานะครับ เพราะว่าการใช้มีดอาจจะเลยโดนหน่อนะครับ ถ้ามีเล็บก็ใช้ เล็บนะครับในการจับออก ถ้ามีที่คีบ นะครับ หรือมีดตัดเล็บก็สามารถใช้ได้ครับ ผมมาหนีบออกนะครับ ที่หนีบก็มีเอามาหนีบออกได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับผมในการ แต่งนะครับ แต่งหน่อนะครับหน่อใหม่นะครับ เราจะใช้ ชอล์กนะครับผม ชอล์กในการ ทาป้องกันแมลงนะครับ แต่งนิดนึงครับนี่ครับแต่งนิดนึงนะครับ ใช้ทาป้องกันมดนะครับ ป้องกันเพลี้ย ครับในการมา กัดหน่ออ่อนนะครับ เพราะว่าผมโดนเพลี้ยแล้วก็มดนะครับ โดนหลายต้นแล้วนะครับ แล้วสิ่งที่เอาอยู่ก็คือชอล์กขีดมดเนี่ยนะครับนำมาทานะครับ เอามาอาบยานะครับผม <laughs> อาบยาที่หน่อเลยครับ เพราะว่าผมเคยใช้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับสำหรับมะพร้าวนะครับ ก็ปกติดีนะครับ ต้นมะพร้าวก็ไม่เหี่ยวไม่อะไรนะครับ ก็คือป้องกันมดได้ครับ ป้องกันมดขึ้นนะครับ ป้องกันมดกัดหน่ออ่อน หอยทากต่างๆนะครับ ป้องกันได้ครับผมสำหรับชอล์กขีดมดนะครับ แล้วก็ขีดรอบๆกระถางครับ ป้องกันมดเข้ามานะครับ เพราะว่าผ้าที่เราคลุมไว้เนี่ยมันมีความชื้นนะครับ มดมันก็ชอบนะครับผม มดก็ชอบผ้าที่มีความชื้นด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการระวังมดป้องกันมดก็เป็นสิ่งสำคัญ นะครับ เพราะว่ามะพร้าวเนี่ย เมื่อเรากรีดแล้วเนี่ย หน่อมันจะหวานครับ หน่อมันจะอ่อน มดเข้าได้ง่ายนะครับ อันนี้ผมใช้ฟางมัดไว้กันหน่อหักกันหน่อล้มนะครับ เดี๋ยวมันโตอีกสัก1สัปดาห์ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะออกนะครับ เพราะว่าเรารัดไว้นานไม่ได้ครับ มันโตเรื่อยๆเนาะมันโตขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะ รัดแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องเอาออกนะครับ ประมาณสัก4-5วันก็ออกนะครับสำหรับฟางครับ ครับคลิปนี้ก็นำมาฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ